มาพบกันอีกนะครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มา หาสูตร3และ4ต่อเลยนะครับ เดี๋ยว5 6 7 8ตามมาทีหลังนะครับ ก็เดี๋ยว ผมก็จะเอา3กับ4มาก่อนนะครับ1กับ2ไปแล้วนะครับ1กับ2นั่นแหละตัวหลักครับ1กับ2นะครับ ตัวหลัก3และ4คือเป็นตัวรองนะครับ เป็นคร่าวๆนะครับ นี้ผมก็ขอคำเตือนก่อนนะ สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางและ สถิติในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ อันนี้ เป็นแค่แนวทางคือเป็นสูตรนะครับ สูตรเก่านะครับ ยังไม่ได้เริ่มสูตรใหม่เขาว่ายังสูตรเก่าอยู่เพราะว่ายังไม่รู้ว่าสูตรใหม่จะทำไงเขาว่าเราต้องใช้สูตรเก่าอยู่นะครับ ผมก็ยังเน้นสูตรเก่าอยู่ ก็จะมาหาเลยก็คือว่า ทีนี้คือยกตัวอย่างคร่าวๆมาแค่5งวดที่ผ่านมานะครับ ยกตัวอย่างมาก็คือสูตร3กับ4นะครับ ก็อย่างนี้ว่าเดินดีไหมบางครั้งก็พลาดมั่งเข้ามั่งก็ เป็นธรรมดาของตัวเลขนะครับ ก็เริ่มเลยก็ที่ออก106นะครับ70ก็จะได้ อันนี้คือได้6นะสูตร3ได้6กับ0สูตร4ได้0นะครับ สูตร4ได้0สูตร3ได้6นะครับ ก็จะออก106นะครับ ก็คือได้0กับ6อันนี้คือไม่ตายตัวนะครับ เพราะว่าสามารถไปชนกับสูตร1สูตร2ได้เพราะว่า อันนี้คือคร่าวๆนะครับ ก็เป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นการรับชมเฉยๆนะครับ เป็นแนวทาง บางอันเข้ามั่งไม่เข้ามั่งครับ งวดต่อไปที่ออก78964นะครับ ก็ไม่มีเลยนะครับ สูตร3ก็ไม่เข้านะครับ สูตร4ก็ไม่เข้านะครับ คือไม่เข้าก็คือไม่เข้านะครับ เป็นความจริงนะครับ ผมก็ลงไว้อย่างนี้นะครับ สูตรที่3ของงวดที่ออก805นะครับ ก็ได้5ตัวเดียวนะครับ ของสูตร3ก็ได้5ตัวเดียว สูตรที่4ก็ได้8ตัวเดียวนะครับ ไม่ตายตัวนะครับ สูตรแต่ละสูตรไม่ตายตัวนะครับ ก็ได้8กับ5นะครับ8กับ5ถือว่าผ่านนะครับ ไม่ตายตัวนะครับ บางครั้งก็มาตัวเดียว บางอันก็ มาคู่ บางอันก็ไม่มาเลยก็คือกันนะครับ สูตรที่3ก็คือ ของงวดที่ออก093นะครับ ก็คือ3ตัวเดียว สูตรที่4ก็ไม่มีเลยนะครับ ไม่เข้า สูตรที่4ก็ได้3สูตร3ตัวเดียวก็ถือว่าผ่านนะครับ งวดล่าสุดนะครับที่ออก196นะครับของสูตร3และสูตร4นะครับเข้านะครับก็คือ9ครับ ลองย้อนไปดูได้นะครับ เข้านะครับ แล้วสูตรที่4คือ6นะครับ เพราะว่าเข้านะครับของสูตร3และ4งวดที่แล้วแต่ผมไปจับสูตร1และสูตร2เพราะว่ามันต่างกันนะครับ เลย3 4ผมไม่ได้ชนกันนะครับผมเอา1กับ2คือแล้วแต่การจับนะครับ จะจับยังไงคือจะจับสูตร1จับสูตร4ก็ได้สูตร2จับสูตร3หรือว่าสูตร3จับสูตร4สูตร5ได้หมดนะครับ แล้วแต่จะจับนะครับ ผมยังจับพลาดก็มาแล้วนะครับ ก็คือว่า ถ้าพลาดก็พลาดไปเลยนะครับอย่างนี้ก็จะมาดูสูตรนะครับของสูตรที่3ว่าทำอย่างไร ทำไมถึงได้ออกมาเป็นตัวเลข4 3ตัวนี้สูตร4ทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับ ของงวด ล่าสุดเลยนะครับก็จะทำให้งวดล่าสุดเลยของสูตรที่3นะครับ อันนี้ก็ งวดล่าสุดนะครับที่ออก157 196นะครับ58นะครับก็คือเอาหลัก พันบวกกับหลักหมื่นนะครับ ก็จะตั้งหลักหมื่นก่อนเลยคือ5แล้วก็ตั้งหลักพันคือ7นะครับของสูตรที่3จะเป็นอย่างนี้นะครับคือเอามาบวกกัน5บวก7เท่ากับ12นะครับก็ใส่2ตัวเดียว ก็ทดไปอย่างละ1ก็เหมือนกับ บวกไปอย่างละ1นะครับก็เหมือนบวกไปอย่างละ1ก็เป็น3บวกไปอย่างละ1ก็เป็น4ก็ทดนี่นะครับของสูตรที่3ก็จะได้2 3 4นะครับ ก็สูตรที่3คือได้2 3 4นะครับก็ได้ตัวคร่าวๆนะครับ สูตรที่4เลยนะครับสูตรที่4ก็เหมือนกันนะครับเราก็เอา เลขล่าสุดนะครับ157 196นะครับแล้วก็58นะครับ ก็เอาหลักพันนะครับหลักพันของ3ตัวบนนะครับหลักพันแล้วก็เอา หลัก10ของ2ตัวล่างนะครับ มาบวกกันก็ตั้งหลักพันก่อนเลยก็คือ7หลัก10ของตัวล่างก็คือ5นะครับก็จะได้7บวก5นะครับ7บวก5ก็คือ2เหมือนกันนะครับ2ทดไปอย่างละ1คือ3ทดไปอย่างละ1คือ4อันนี้นะครับก็จะเป็นของ วันที่16มกราคม2566นะครับก็จะได้2 3 4นะครับเพราะว่าสูตรที่3กับที่4จะชนกันนะครับ จะเป็นคู่ชนกัน แล้วก็ลองไปดูสูตรที่1กับที่2ว่าชนกับสูตร3 4ไหม ถ้าไม่ชนก็เอามา จับคู่กันได้เลย อันนี้ผมก็จะลงค่า x ให้เลยนะครับก็คือค่า x ก็คือ2อันนี้คือค่า x ครับ ค่า x จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็4นี่นะครับคือค่า x ก็คือจะได้2 3 4ถ้าชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะครับถ้าชอบเลข4ก็เอาเลข4หาคู่ที่สามารถลง ที่คุณมั่นใจหรือว่า สมาชิกท่านใดที่มั่นใจก็เอามาใส่เลยนะครับใส่ตามหลังว่าหน้าก็ได้ ได้หมดนะครับ ถ้าสมาชิกชอบตัวไหนก็เอามาใส่ กับคู่ตัวนี้ได้เลยนะครับ แต่ยังไม่สรุปใดๆนะครับของสูตร3กับ4นะครับยังไม่สรุป แต่ผมจะเน้นคือสูตร1จำไว้นะครับผมจะเน้นคือสูตร1สูตรเดียว แล้วก็สูตรที่2 3กับ4เป็นตัวรองนะครับแล้วก็ อีก สูตร ที่จะเน้นอีกคือสูตรที่6แล้วก็ ที่8นะครับ ก็ดูเอานะครับอันนี้คือ ดูคร่าวๆนะครับ ย้อนให้ดูอีกทีของสูตรที่3ก็ สูตรที่3ก็เดินดีนะครับเดินดีนะครับ สูตร4เข้ามั่งไม่เข้ามั่งนะครับ ก็สามารถเอาไปจับคู่กันได้นะครับ แต่ถ้าสูตร3กับ4มันชนกันอย่างเงี้ย เพราะว่าจะเป็นคู่เหมือนนะครับไม่สามารถจับคู่กันได้ สามารถไปชนกับสูตรอื่นได้นะครับ อันนี้สูตร3ที่ไม่เหมือนกันคือเอามาชนได้เห็นไหม6กับ0ชนกันได้ อันนี้คือพลาดนะ3กับ4ที่พลาด สามารถชนได้แต่คือพลาดนะครับ เพราะว่า ไม่แน่ไม่นอนอันนี้คือ ได้5และ8นะครับ5และ8ก็จะได้แค่2ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ ไม่ได้คู่หลังนะครับไม่ได้คู่หลังนะครับอันนี้ก็ขนาดคู่นี้ยังพลาดเลยเนี่ย สูตร4ยังพลาดเยอะนะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับสูตร4อันนี้เข้านะครับ9กับ6 1 9 6เข้านะครับเข้าหมด สูตร4ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ก็จะเน้นสูตร3ด้วยนะครับสูตร3แต่มันเป็นตัวรองนะครับจะไปเน้นสูตร1มากกว่าครับสูตร1เป็นหลัก ก็ติดตามกันไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านครับ ดูเฉยๆได้นะครับ เอาเป็นแค่แนวทางนะครับ ผมบอกไว้แล้วก็คือว่าเป็นแค่แนวทางถูกผิดก็ว่ากันอีกทีนึงนะครับ เพราะมันไม่แน่ไม่นอนครับ เลขแต่ละเลข อาจ ปิ้นได้เข้าได้ ทุกอย่างนะครับ เป็นแค่แนวทาง ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า รบกวนเวลาการ พักผ่อนหรือว่าอะไรของ สมาชิกนะครับ ผมก็ ขอจบเพียงคลิปแค่นี้นะครับ เพราะว่าคือเดี๋ยวผมจะเอาสูตร 5 และ 6 ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ